สวัสดีครับ วันนี้พบกับเกษตรกรน้อยด้วยธรรมะ Thailand นี่ก็มาดู
ห้าสี่ห้าสอง
การ รับซื้อขี้ยาง เอาขี้ยางมาขาย พอเพิ่นเอาขี้ยางมาแล้วเพิ่นก็เอาสีมาพ่น กากน้ำตาล สีแหล่ๆสีน้ำตาล กากน้ำตาล
ใส่ให้ถึงห้าหกฝาเล็กๆห้าหกหรือห้าสี่
ฝาน้อย มันเบิ่งแล้วบ่วะไวบ่
หม้อต้มไก่ทอดนะ ต้มไก่ถึงทอด
ตอนนี้โอ้บ่แม่นหกสิบบ่เอาลองเบิ่ง
เกินหรือเปล่าอ่ะเนี่ย
<laughs> เกินคักๆติ
เออเกินแล้วเอาตามาเตรียมเลยเอาต้องต้องใส่กันนะเกินเกิน
เกินรอบพุ่นน่ะหกสิบกว่าพุ่นน่ะ
ตัวบอกเครื่องนึง
เออ
เออ
อ่า
พอพอดีวาง
ฮะ
พอดีห้าแปด
นั่น <laughs> แลนเกินเครื่องแลนเกินเข่ง อืม อีกอะ ยังเหลืออีกอยู่โอ้ อืมอืม
เรียงให้มันตรงกันจะทำแต่หุ่งเดียว เอายูรถมาล้างเด้ ยูรถซ่องหุ่งน่ะ
เรียงหัวเรียงท้ายให้พร้อมมาติ
แล้ว ผ่านใส่ทุกปุ้ยให้เลย
ยี่สิบสี่ยี่สิบสอง
แล้วก็เอาไปตากแดด
เอารถเราสิ
น้ำสะเด็ด
เออเรามาไว้ที่นี้
เออ
ค่ะเราก็ไว้นี่ฮอตมือเก็บแล้วก็ไปเราเก็บมือละสองส่วน
เออ ไปรถนู้นจ้าแล้ว
มาจอด
ยายอีกคุณปุ้ยให้ ไปบ่บ่อยนะบ่นะ
ถุงปุ๋ยยายเนี่ย
มันใส่ มันใส่ขับรถไปให้เราสวดน้ำให้ก่อนดู
เอาแล้วเราบ่ เอาคนละอันกันติ <laughs> นึกว่ามีบริษัท แล้วแล้ว ต่อไปรับตังค์ แล้วแล้ว เพิ่นไปป่าข้าวโพดมาตัวนี้ รับซื้อครับรับซื้อรับซื้อยาง ของเจนิว อืมเพิ่นเอาถุงปุ๋ยมาล้างพร้อม ล้างแล้วก็ไปตากแดด ตากให้มันแห้ง ค่อยบ่เหม็นมันเหม็นคือเก่า
ตากมันนี่เห็นได้อันนี้มันพูดมาที่หลังมาได้
ฮะ
หมดโลก
เออ อ้าวหลุดแล้ว อีกอีก
นี่แม่หน่อยเห็นนะไล่เข้าไปอย่างนึงวะ
มาอีกมีอีกอีกอีก
แล้วเราก็ได้หดล้างรถ
พอ เอาล้าง <laughs> โอ้โอ้โอ้ มันจะหัก ชิ รอติดตามกัน สาดสาด วันนี้ อะไรยี่สิบเอ็ดห้าสิบ ห้าสิบสตางค์เขียนเอายี่สิบห้ายี่สิบเอ็ดบวกห้าสิบสตางค์ มารับตังค์แล้ว
หาไม่มีก็
ได้จากโลครับ
สิบหนึ่ง
อะไรคือสิบหนึ่ง
น้อยกว่าแล้วนี่ราคามันลง
ฮะ ได้จากโล
สี่ร้อยสี่สิบหกเหรียญ
สี่ร้อยสี่สิบ หกสี่ร้อยสี่หกโลโอ้
โอ้ซักที่สุดเนี่ยหรอ ซัก
สี่ร้อยสี่สิบหกโล โอ้เพิ่นได้สี่ร้อย อ๋อแลกเงินน้อย แบ่งกันแบ่งกัน <laughs>
ปลาให้เขาล้าง ไปแก้ขี้ยางให้เขา กับโบราณ ไปเอารถไปไว้เลย เจไปพุ่นแล้ว
บอกเราเฮ็ดดีก็เฮ็ดอย่างอื่นไป แค่นี้วะ
รถผู้ใดครับ รถผู้ใด
เจแหละรถตะแกรง
เพิ่นไปเก็บอยู่ไสมา
ส่วนนั้น
อ๋อ ผู้ใดกรีด นี่บ่
โซนดิ
อ๋อ สามเนี่ย
ไปครับ
อ๋อ <laughs> ล้างดีโล
อยากกินเหล้ากับห้ามเจ๊ฮะ
อ่า
กินหรอกห้ามมื้อนี้บ่ได้มันเข้าแต่มื้อเช้าเขาคิดกูแต่เขากินแต่มื้อแลง
เรียบร้อยครับ
เราต้อง กินตอนเย็นตอนเช้าเขาไม่กินเขาทำงาน
เออ จ้างตั้งแต่ปั๊บมือมาอยู่จ้างตลอด
เอาละทำให้เขาใช้นะทำให้คิดว่าจ้างเอา มาให้เขาบ่ได้ใช้เขาก็ยังมีกำลังใจ
มีมีผู้ใดเอายางมาขายหน่อยๆบ่
มีคนหนึ่ง
ผู้ใด
ปั้นซับ ใช่แน่นอนเพราะว่าเขาบอกระบบสีโลและสีน้ำเงิน เขาบอกเจ๊ว่า แม่เขาจกไม่หมดเจ๊ไม่มีเจตนาจะเอาหรอกเพราะเรามันเคยมาเป็นลูกน้องด้วยก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นขโมย น่าจะใช่แล้วเจ๊ก็ขายไปแล้วยางถุงนั้นนะทีนี้จะพยายามถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายทั้งรูปรถรูปคนไว้ให้นะ ต่อไปถ้ามีอีกอ่ะมันต้องมาอีก
อืม
เพราะว่า
เพราะมันหายไป
วันนั้นเจ๊ไม่อยู่เขามาถาม
สามป่า
เขาไม่ถามไอ้เจสามสิบหกเขามาถามเจ
อ่า อ่า
เจหันทางใหม่
เอาเปียทางนี้
ไม่แสกหน้า
ผิดทางเหรอ
มันแต่วันสองทางคือ หน้าจะขึ้นฝ้า
<laughs> ย้อนแสง
ไม่ได้หยิบหมวกมามันไม่ตะวันสองตาแล้วมันมองไม่ถนัด
ทางนี้
สี่ศูนย์
สาม สามป่า ป่าทางนอกแล้วก็ป่าอันของลุงยันแล้วก็ป่าของอัน
มีมาถุงนึง
เอ้าผู้ใดลืมถุงอย่างไว้เนี่ย
นี่น่ะเหรอของไอ้แซกเอาไว้นี่แหละไว้ไซส์
นี่นี่ถุงนี้
เลย
ถุงถุงธรรมดาเหรอ
เหรอ อ๋อนี่น่ะเหรอถุงบุหรี่ไม่มีอะไรหรอก
ถุง อ่า ถุงยา
สี่หนึ่ง
อืม ของหายอันนั่นก็ของพี่ออส สามป่า
พ่อไอ พ่อไอมาถามอยู่เมื่อวานเนี้ยพ่อไอ
อืม
แต่นี้เจ๊ไม่รู้ไง นี่แกถามไปแล้วนี้แกก็เลยบอกว่ารถสีนั้นสีนี้เจ๊ก็เลยว่ามันมีมาขายกัน
มอเตอร์ไซค์ป่ะครับ
เออ
มอเตอร์ไซค์มา
มันมาค่ำๆมันมาเจ๊จะกลับบ้านแล้วแหละ
อ๋อคำคำอีกต่างหาก แม่จบบ่เบิดปะติ
ที่ตัวมาเนาะ
ต้องไปถามแม่ดูเลยแม่จบบ่เบิดอีหลีติแต่เห็นแม่แม่เราบ่ขายทางนี้เนาะ
พี่ยาด้วยแหละไอ้นี่
อ๋อ น่าจะมาเส้นนั่นบ่ น่าจะแม่น
มันมาทางนั้น
ทางบ้านซับแม่น
เออมันมาเส้นนั้นมันไม่มานี่หรอกสามเจ็ด
เพราะมันอยู่เส้นนั้น อีกข้างหน้ามันบ่แม่นวะ
ไอ้ยันน่ะโดนทุกรอบเพราะมันเอาง่ายเขาบอกมันอยู่ที่ถนนบอกแล้วเขาเอาข้างในบอก
อืม ติดถนนฝั่งสองฝั่ง
บอกแกมานอนยิงเลย
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นป่าอ้อยก็มีถนนฝั่งนี้ก็ติดถนน
สามแปดเออมันก็เอาง่ายของสัญญาณขนถ่ายง่ายที่แกบอกเขาบอกกันนะ
ครับ
ตะอัวบอกกับไอ้นี่น่ะ
อืม ของ ของหลานเพิ่นหรือของลุงยันบ่
ไฟฟ้าน้อยนึง
อยู่นำกัน
สี่หนึ่ง
ก้อนหนึ่งถึงโลบ่ครับนี่ บ่เคยสั่งจากเที่ย
มันแล้วแต่ว่าก้อนประมาณไหนอ่ะถ้าก้อนใหญ่ถึง
บ่เคยเอามาสั่ง ก้อนใหญ่ๆนะกระโปใหญ่นะอ๋อถึง เพิ่นให้ประมาณเท่าไหร่ห้าสิบต้นนะ
กระโปะใหญ่ กระโปะใหญ่มันจะเป็นกระโปะโลโลกว่าอยู่แล้ว ถ้าเราจุ่มมันนะ
ครับ
ใส่อีกฝาหนึ่งเล็กๆน่ะช่างดูก็ได้นะลองฝาใหญ่ฝานั้นนะ
จุ่มใหม่ อ๋อจุ่มหมายถึงว่าประกบกัน
สี่สาม ใช่คือ
น่า
พอไปได้สองมีดเราจะจกใช่ไหมยางน่ะเราต้องทำงั้นเราจะมีน้ำหนักนะเจ๊สร้างก้อนใหญ่ให้แกดูก้อนหนึ่งนิดน่ะโลโลนิดนิด
อ่า นี่บ่ซัมโลนะ
เออ
อ๋อ
นะเห็นไหมโลเป๊ะเลย
อ๋อ
ตามจริงถ้าเราทำเต็มกระโปะเขาเรียกแกเขาเรียกกระโปะโลครึ่งถ้าเราไปซื้อน่ะ
ป๊าด
แต่เรามาไม่เต็มไม่กลมไงเราจะได้ประมาณโล
ครับ
ใส่อีกฝาฝาหมดแล้วเหรอเอาซีซีสี่สอง
เบิดแล้ว <laughs> บ่ได้ใส่เบิดพอดี
เอาซีซี
สี่สิบ
ลืม
หักพร้อมบ่หักเข่งพร้อมติ ยังบ่ได้หัก
ไม่ได้หักไม่ได้หักถึงสี่สี่แล้วที่หลง
เออติ <laughs> โลก็จะหัก
คุยแล้วไม่ได้ขี้โม้แล้วน้ำลายฟูมปากเลย
เออ
สมองเออเลือ
มันก็บ่รู้วิธีจับเนาะ มัน บ่มีหลักฐาน
ซาวโล
มันต้องทำสัญลักษณ์หรือทำอะไร กล้องวงจรปิด
มันทำไม่ได้หรอกยางอ่ะ
เออ
ต้องใช้ไอ้นี่ กล้องถ่านนะเขาบอกอยู่เขาให้ซื้อมาติดอยู่
อ๋อ ผมปิดเองก็ได้
อ่า
เรียบร้อย